เราจะยังอยู่กันในบรรยากาศของ อาหาร ที่ใช้เลี้ยงในงานแต่งงานนะคะ ส่วนแรกเนี่ย แม่หญิงจะ นำเสนอถึงอาหารที่บ้านงานเขาเลี้ยง ก็ตามในในวิดีโอเลยนะคะ เอาจานกระดาษ ที่พิมพ์เป็นลาย ใบตองนะคะมาวางให้ แขกแต่ละคน เสร็จแล้วก็จะ เสิร์ฟมาทีละอย่างนะคะ เวียนกันไป ถ้ายังเสิร์ฟไม่เสร็จก็จะไม่มีใครเริ่มกินนะคะ ถือว่าเป็นมารยาท เสิร์ฟให้เสร็จก่อน ทุกคนต้องได้เหมือนกันหมด แล้วก็ ค่อยเริ่มกิน นะคะเขาก็จะ มี เป็นปุเลา แล้วก็ดาน ดานก็คือแกงถั่วราดลงไปบนข้าวเลยนะคะ เอาแบบง่ายๆอย่างนี้เลยไม่ต้องมามีถ้วยต่างหาก แล้วก็แผ่นปาเปอร์นะคะ ที่วางเป็นแผ่นกรอบๆ มีสลัด แล้วก็เดี๋ยวเขาจะเอาซับจี้มาเสิร์ฟ ซับจี้ก็คือเป็นกับข้าวนะคะ มาเสิร์ฟให้ ก็จะมีอย่างน้อยสักสองอย่าง แล้วก็จะมีของทอดอีกอย่างหนึ่ง วันนี้ของทอดเป็น ปลาวันนะคะ ที่ไทยไม่มีหรอก ที่อินเดียเขากินกัน ลูกปลาวันนะคะ เอาไปชุบแป้ง ถั่วลูกไก่ แป้งเบซันนะคะ แล้วก็ทอดให้กรอบเลย นี่ค่ะ ประมาณนี้ง่ายๆ เป็นอาหารที่บ้านงานเลี้ยงนะคะ เขาก็จะเลี้ยงแบบ อาหารที่คล้ายๆกับเราทำกินที่บ้าน เพราะอะไร เรากินแต่อาหารงานเลี้ยง แล้วงานแต่งเนี่ยมันเป็นงานติดต่อกันน่ะ เราจะไปกินอาหารงานเลี้ยงทุกวันมันไม่ได้นะคะ เสียสุขภาพ เพราะว่าอาหารงานเลี้ยงเนี่ยมันจะหนักเครื่อง หนักเครื่องเทศ หนักน้ำมัน หนักเครื่องปรุง ทุกอย่าง แล้วท้องเรามันจะไม่ไหว เพราะฉะนั้นในเวลาบ้านงานเขาเลี้ยงเนี่ยเขาก็จะเลี้ยงอาหารแบบเหมือนทำกินที่บ้านเลย ท้องเราก็จะได้พักสักหน่อยนึง แต่ว่าก็โอเคเราอาจจะหลีกเลี่ยงในเรื่องของปานีซับจี้ ก็คือใช้ เต้าหู้นมนะคะ ที่เห็นเป็นก้อนสีขาวๆเนี่ย เต้าหู้นมอะมาเอามาทำกับข้าว ก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ แจกครบแล้วก็เริ่มกินได้ ญาติๆกันทั้งนั้นที่นั่งกันนี่นะคะ โต๊ะเดียวกัน อ่า น้องแซม น้องแซมบอกว่าหนูไม่อยากกินมือวันนี้ขอเป็นช้อนละกัน อากาศค่อนข้างร้อนนิดนึงนะคะในรัฐโอริซา ก็จะมีแมลงวันบินไปมา ภาพมาที่ บุฟเฟ่ที่เลี้ยงจัดเลี้ยงในรีสอร์ทนะคะ ในงานแต่งเป็นอาหารกลางวัน ก็จะเริ่มนี่เลยค่ะ เคาน์เตอร์ หยิบจานกันคนละใบ ช้อนหรือว่าส้อมก็ตามสะดวกนะคะ แล้วก็ตามด้วย สลัด ต่างๆ ก็ เป็นพวก chutney นะคะ แล้วก็มา เรียงรายไปเลยนะคะ เป็นพวกสับจี้ เป็นอากับข้าวต่างๆ แกงถั่ว แกงปลาลัก ของทอด อันนี้ก็โรตี นะคะ มีปูลาวให้ด้วย แบบว่าอาหารที่เลี้ยงเป็นในรีสอร์ทนี่ก็จะหลากหลายนะคะ ข้าวเปล่าก็มี อ่า อันนี้เป็นอาของหวานค่ะ ไอศครีม ครบถ้วน ตักกันเสร็จ ตักแค่พอกินนะคะ อย่าไปตักจนล้นจาน กินไม่หมด เหลือทิ้ง เสียมารยาทนะคะ ตักแค่พอกิน ไม่พอไปตักเอาใหม่ เปลี่ยนจานได้ เขานับจานเอา นะคะ แต่ละคนมาก็นั่งกิน น้ำก็มีวางให้ที่โต๊ะนะคะ บอกแล้วว่าหรูหรามาเห่า ตัดมาให้ชมสองที่ไปเลยนะคะ ทั้งบ้านงานทั้งที่รีสอร์ท ในหัวข้อ อาหารกลางวันในงานแต่งค่ะ ปกติ ถ่ายแต่กลางคืนมา วันนี้เอากลางวันมาให้ดูกันค่ะ ตามต่อคลิปหน้านะคะ